ครับผมโหคือ อยากจะบอกเลยครับว่า กอล์ฟซิม SO GOLF นี่เป็นกอล์ฟซิมที่มีคุณภาพมากๆเลยครับผมตีไปแล้วสนุกไปด้วยครับรู้สึกว่าเหมือนออกรอบอยู่สนามจริงเลยครับก็อยากให้พี่ทุกคนแบบลองมาตีสักครั้งหนึ่งครับเพราะว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆหลายๆอันที่แบบพี่ๆไม่เคยเห็นแน่นอนครับในกอล์ฟซิมที่ประเทศไทยครับ
อย่างอะไรใน SO GOLF ที่เราชอบ
ครับโอ้อย่างแรกเลยครับคือตัวเซ็นเซอร์ครับตัวเซ็นเซอร์นี่เป็นตัวเซ็นเซอร์แบบพิเศษเลยครับที่แบบทำมาจากเกาหลีครับแล้วคือตัวเซ็นเซอร์เนี้ยคือรับ feedback บอลได้เร็วมากๆเลยครับถือว่าแบบเร็วสุดๆเลยครับตีกอล์ฟไปปั๊บอุ้ยกอล์ฟไปอยู่ในโปรเจคเตอร์แล้วครับผมไม่มี delay เลยครับ
ความรู้สึกมันต่างจากเราออกรอบจริงๆไหม
ความรู้สึกแตกต่างกันไหมแตกต่างกันเลยครับอย่างแรกเลยก็คือ เราอยู่ในห้องแอร์ครับตีแบบสบายแล้วมีอาหารให้ตลอดทั้งทริปเลยครับผมทั้งแบบการตีกอล์ฟเลยครับแล้วก็ อย่างที่ดีเอ้ยอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยครับก็คือสนามที่เขาเลือกมาให้ครับไม่ว่าจะเป็นแบบสนามที่ญี่ปุ่นสนามที่เกาหลีในปูซานหรือว่าในไซตามะครับมีหมดให้เลือกเยอะมากๆเลยครับเราไม่ต้องบินไปญี่ปุ่นเพื่อจะไปออกรอบเลยครับผมมาตีที่นี่ได้เลย
ให้มาฝากแฟนๆให้มาแบบแฟนๆกอล์ฟหรือแฟนต่างๆให้มาที่นี่ได้เลยค่ะ
อ๋อครับผมก็ฝากพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาตีกอล์ฟหรือมา hang out หรือมาทำอะไรก็ว่าไปมาชิลกับเพื่อนอย่างนี้นะครับ ก็มาที่ SO GOLF ได้นะครับผมในโครงการชาน at the Avenue แจ้งวัฒนะ 14 ครับผม แล้วคือผมรู้สึกว่าแบบช่วงนี้ไม่ค่อยมีเพื่อนแบบตีกอล์ฟได้เลย ก็อยากจะแบบชวนน้องก้องมาตีครับผม
อ่าแล้วลองชวนเขามาหรือยังคะ
ครับ
ลองชวนเขามาหรือยังคะ
จริงๆก็ลองชวนแล้วนะครับ ก็อยากให้พี่ๆแบบฝากติดตาม SO GOLF ด้วยครับว่าใน อีเวนต์หรือว่างานอะไรต่อๆไปนะครับผมก็ ฝากติดตามด้วยครับว่า SO GOLF จะมีอะไรในอนาคตให้พวกเราได้ติดตามครับ
แล้วอย่างน้องก้องในฐานะที่น้องก้องไม่เคยตีกอล์ฟอย่างเงี้ยเรามาเริ่มที่ตรงนี้มันง่ายกว่าไหมครับ
เรื่องเพียงนี้ง่ายกว่าไหมง่ายกว่าเยอะเลยครับเพราะว่ามีกล้องวิดีโอให้ดูวงด้วยครับผมว่าวงตัวเองเป็นยังไงบ้างครับแล้วทีนี้ก็คืออยู่ในสถานที่ที่ control มากๆเพราะว่าทุกอย่างแบบมันสงบเงียบไม่มีอะไรแบบมารบกวนเลยครับก็สามารถแบบสอนได้100%เต็มที่เลยครับ
แล้วถ้าเกิด น้องก้องมาเริ่มต้นใหม่เงี้ยเราต้องสอน basic ยังไงบ้างสำหรับคนที่เป็น beginner สำหรับในการทำตีกอล์ฟ
อ๋อสอน beginner basic เลยครับก็คือว่าอย่างแรกเลยที่ผมมาได้มาก็คือสอนความมั่นใจในการตีลูกกอล์ฟครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ผมเห็นแล้วแบบเพื่อนๆผมอย่างเงี้ยที่เพิ่งตีอะครับรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจในการแบบตีลูกเท่าไหร่เหมือนว่ากลัวว่าจะตีไม่โดนหรือว่าถ้าตีโดนแล้วมันจะโดนไม่ดีอย่างเงี้ยครับก็คือแบบอยากให้ลบความคิดนั้นออกจาก ผู้เล่นใหม่ครับผมแล้วก็อย่างที่สองก็คือ ใส่แรงไปเลยตีให้โดนลูกแค่นี้ก็พอแล้วลูกมันไปเราก็ดีใจแล้วครับผม
แล้วอย่างที่นี่เราสามารถใส่แรงเต็มที่ได้ไหมครับ
ผม
ไม่อย่างที่ SO GOLF เนี่ยเราสามารถใส่แรงได้เต็มที่เลยไหม
โอ้โห ผมให้ 1,100%เลยครับ เพราะว่าที่นี่นะครับ โอ้ยบอกเลยว่า ตีกอล์ฟสนุกมากเลยครับผมลูกกอล์ฟที่ให้เนี่ยดีมากๆเลยครับแล้วคือตัวโปรเจคเตอร์หรือแบบตัวสกรีนเองเนี่ยอึดทนมากเลยครับตัวหญ้านี่แบบตีแล้วฟินมากๆเลยครับผมใส่แรงได้เต็มที่เลยครับผมไม่ต้องกลัวนะครับว่าของจะพังเพราะว่าที่นี่ durable มากเลยครับ
แล้วจริงๆอย่างเรื่องสนามมันมีผลไหมเพราะว่าอย่างโทมัสบอกว่ามันสามารถเลือกสนามได้ด้วย
เรื่องสนามมีผลไหมครับจริงๆแล้วlayout ของสนามนี่มีผลมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบ สนามที่ต่างประเทศหรือว่าสนามที่ไทยอย่างนี้ก็จะมี layout ที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นแบบแฟร์เวย์แคบกรีนเร็วหรือว่าแบบมีน้ำเยอะอย่างนี้ครับก็มี ส่งผลทำให้แบบสนามกอล์ฟหรือการตีกอล์ฟเนี่ยยากขึ้นครับ
ฝากชวนแฟนอีกครั้งหนึงครับมา SO GOLF นิดนึง
ครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากมาตีกอล์ฟหรือแค่อยากมาชิลหรือ hang out กับเพื่อนๆนะครับก็สามารถมาที่ SO GOLF ในโครงการชาน at the Avenue แจ้งวัฒนะ14 ได้นะครับ
แล้วอย่าง
ใกล้จะกีฬาสี
กีฬาสีแล้วจะมีกีฬาสีจะมีกีฬากอล์ฟในกีฬาสีไหมครับ
ถ้าเกิดว่ามีก็จะดีเลยครับผม <laughs> แต่ว่าอุ๊ยขอเมาเรื่อง DMD Sport Day หน่อย
มี
เพราะว่าพวกเราเพิ่งไปซ้อมมาครับแบบอย่างที่พี่ๆเห็นในโซเชียลมีเดียใช่ไหมสนุกมากคือแบบวันนั้นอะซ้อมยิงธนู
เออยังไง อืม
แบดมินตัน บาสเกตบอลแล้วก็ฟุตซอลครับ คืออ่ะเริ่มจากตรงไหนดีเริ่มจากแบดมินตันก่อนเลยแล้วกันก็คือแบบไปที่สนามใช่ไหมครับทุกคนแบบเตรียมพร้อมมากทุกคนแบบพร้อมแล้วพร้อมตีอย่างเงี้ยละ ผมกับเฟิร์สเล่น ครับผมเพราะเฟิร์สอยู่สี่ผมใช่ไหมก็เล่นก็เล่นตีตีแล้วเฟิร์สก็บอกเฮ้ยตัวตัวเปล่าผมก็บอกเฮ้ย มันจะเหนื่อยไปนะเดี๋ยวเรามีบาสต่ออย่างเงี้ยเฟิร์สก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะตีตีดูตีตีดูชิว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 แบบฝึก skill ผมก็ตีกับเฟิร์สไป ไม่ถึง10แต้มครับเหนื่อยละผมก็บอกเฟิร์สว่า bro เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว เฟิร์สบอกเฮ้ยเอาให้มันจบเซตไปมันจะได้จบจบอ่ะพอตีก็อ่ะก็ตีจบเซตไปครับผมอ่ะแล้วก็กลับมาใช่ไหม เฟิร์สก็บอกว่าเฮ้ยมาตีอีกมาตีอีกยังมีเวลาอยู่ผมก็แบบเอาอีกเหรอเฟิร์สนี่ยังไม่ได้เล่นบาสเลยนะอย่างนี้ เฟิร์สบอกเฮ้ยได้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  ก็ตีไปครับเหนื่อยมาก แล้วทีนี้ก็แบบอุ้ยไปสนามบาสต่อนะครับก็แบบอุ้ยไปเจอแบบโอ้โหพี่เก่งแล้วก็แบบโปรแล้วก็เพื่อนๆแบบหลายๆคนเลยคือทุกคนนี่แบบ เล่นบาสเก่งมากครับอยากแบบจะบอกว่า กีฬาสีเนี่ยสูสีแน่นอนแบบมีลองแข่งกันเองอยู่แล้ว
แล้วมีแบ่งประเภทกีฬายังว่าใครแข่งอะไร
แบ่งประเภทกีฬาเหรอครับ ขอเป็นความลับแล้วกันครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูในโซเชียลมีเดียก็น่าจะ
แล้วอย่างโทมัสเราเล่นกีฬาอะไร spoil ได้ไหมหรือว่ามีกี่กีฬาอะไรเงี้ย
อ๋อผมอาจจะมีเล่น ระบำใต้น้ำครับ ยิมนาสติก
เออ
ครับผมอาจจะมีเล่น กระโดดสกายไดวิ่ง
เออ
ครับ
เรื่องระบำใต้น้ำต้องฝึกนานไหม
ฝึกนานไหมครับจริงๆเราไม่ต้องฝึกเลยครับเพราะว่าผมเคยระบำใต้น้ำมา
เออ
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
เออ
ตั้ง
ก็ถ้าระบำใต้น้ำเขาก็จะมีท่าที่เรียกคะแนนไง
ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลยครับผมระบำใต้น้ำ
เอ อ ท่าไหนที่คิดว่ายากที่สุด
ท่าไหนที่คิดว่ายากที่สุดเหรอครับก็น่าจะเป็น หมุนตลับตัวสลับตัวไปสัก3รอบครับผม
ลองหมุนได้ไหม แฟนๆอยากเห็นแฟนๆรอความดูความพร้อม
เฮ้
เออ แล้วความพร้อมสำหรับเราพร้อมขนาดไหนครับสำหรับกีฬาสี
ความพร้อมสำหรับผมนะครับสำหรับกีฬาสีนี่คือจะบอกไว้ว่า DMD Sport Day นะครับ ไม่ใช่แค่มีกีฬาอย่างเดียวนะครับยังมีอะไรพิเศษพิเศษให้พี่ๆทุกคนได้ดูแน่นอนเลยครับผมเพราะว่าตอนนี้พวกเราอยู่ในไทม์ไลน์หรือ time zone ที่กำลังจะเตรียมตัวอยู่นะครับก็ฝากติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อแต่ว่าไม่มีกีฬาอย่างเดียวแน่นอน
ถ้าเราได้แข่งกับทีมตรงข้ามแล้วว่าใครน่ากลัวสุด
ใครน่ากลัวสุดเหรอครับโห จริงๆแล้วแบบมีคนคนหนึ่งที่กลัวอยู่ครับผมแต่ว่า เขาอยู่ทีมเดียวกันกับเราครับ
อุ้ยใครอ่ะ
กลัวว่าแบบจะชนะ เยอะเกินไปอย่างเงี้ยครับกลัวตัวเองครับผม เราเล่นนะเราเล่นนะ
มีไหมที่เรากังวลว่าเอ้ยคนนี้จะแบบ สู้ไม่ไหวอะไรเงี้ย
อ๋ออยู่ในทีม Blackpink Thunder Express เหรอครับ
ทำไมถึงกลัวเขา
ครับ อ๋อทีม Pink Thunder นะครับก็มีคนคนหนึ่งที่กลัวเลยครับผมนั่นก็คือ จะได้เจอไหมนะ น้องก้องครับ
เออ
ถ้าได้เจอในแบบกีฬาเดียวกันก็ จะกลัวเป็นพิเศษครับเพราะว่ากลัวแบบอุ้ยกลัวแบบ จะไปทำร้ายน้องหรือเปล่าหรือว่าแบบ
กลัวใจอ่อน
กลัวใจอ่อนเหรอให้ชนะไปใช่ไหม
ใช่ แบบกลัวอุ้ยจะให้ชนะไปหรือเปล่าแต่ว่ายังไม่ให้หรอกน้องก้อง
เออเราใจแข็งขนาดนั้นเลยเหรอ
ความชนะมันต้อง สู้ มันต้องไขว่คว้า
เออ
มันต้องเอาชนะ
เออเรามีอะไรอยากจะบอกน้องก้องในการแข่งครั้งนี้บ้าง
ครับยากหน่อยนะน้องก้อง
เออ
แข่งกับพี่มันยากหน่อย
ให้โอกาสขิงสักหนึ่งนาทีจะขิงอะไรน้องก้อง
ขิงอะไรน้องก้องเหรอครับไม่ต้องขิงครับเพราะว่า <laughs> ช่วงนี้ก็ขิงอยู่ทุกวัน
เออ
ล่าสุดน้องก้องเพิ่งไปชวนผม
เออ
วิ่งแข่งมา
เออ
เมื่อเช้าผมบอกว่าไม่ไหวแดดร้อน
เออ
น้องก้องบอกโอ้โหพี่โทนิดเดียวนะ ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยน้องก้องไม่เอาเดี๋ยว น้องก้องแพ้ น้องก้องบอกว่าหรอ ไม่เชื่อ
เรากลัวเขาจะมีแผนไหม
ครับ
กลัวน้องก้องจะมีแผนไหม
แผน
แผนกับเกี่ยวกับการแข่งกีฬาครั้งนี้
อ๋อแผนการชั่วร้ายเหรอครับ
ใช่
ผมว่ายังไงก็ <laughs> น่าจะมีนะครับน้องก้องเป็นคนที่ ยังไงดีเป็นผู้นำในการแกล้งผู้คนอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวผม
เออ
หรือคนอื่นก็ตามแต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวผมครับที่น้องก้องแกล้ง อย่างเช่นล่าสุดนี้เลย เพิ่งไปถ่ายงานมาเมื่อเช้าครับแล้วก็แกล้งผมเยอะมากแกล้งพี่โทว่าพี่โทจี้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 นี่ หลอกผมไปนู่นไปนี่ตลอดเลยครับผม ผมพูดเรื่องจริงนะครับถ้าเกิดน้องก้องมาสัมภาษณ์ถามน้องก้องได้เลยว่า วันนั้นที่เราไปถ่ายงานด้วยกันน้องก้องแกล้งพี่อะไรบ้างแล้วก็มีอย่างหนึ่ง <coughs> ผม
อันนี้คือฟ้องใช่ไหม
ไม่ น้องก้อง บอกพี่ๆทีมงานทุกคนว่าผมหน้าเหมือนกบ แล้วน้องก้องก็บอกว่าไหนพี่โททำให้ดูหน่อยสิ
ยังไง
ผมก็เลย มันแบบมันอยากทำไหมมันก็นิดนึง <laughs> แต่ว่าก็ต้องแบบก็เกรงใจพี่เขาครับแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องทำครับเพราะว่าแบบน้องก้องแบบยัดเยียดมาขนาดนี้แล้ว พี่ๆก็กดดันผมเหมือนกันนะ <laughs> ได้ครับเดี๋ยวทำให้ครับ
แล้วโทมัสกังวลเรื่องแผน MRT ไหมคะ
แผน MRT เหรอครับ
ใช่กลัวว่าจะเป็นแผนหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้อยู่ในแผนเลยครับเพราะว่า ก็ทำ ตลอดครับ
เห็นช่วงนี้น้องก้องกลับ MRT บ่อยๆเลยเป็นห่วงมาก
อ๋อช่วงนี้แหละครับกลับไป MRT บ่อยก็ ไม่น่าเป็นห่วงครับเพราะว่า คนขับ MRT ขับดีครับ
กลัวมันจะเป็นการวางแผนให้เราใจอ่อนหรือเปล่า
ใจอ่อนเหรอครับไม่มีเลยโอ้ คนอย่างผมเนี่ยนะใจอ่อน ไม่มีเลยครับ
ถ้าเต็มร้อยตอนนี้ใจเราแข็งขนาดไหนครับ
โหผมให้120เลยครับ คือไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะชนะหรือแพ้เพราะว่าผมให้ 100% กับการแข่งขันนี้มากๆเลยครับ
ก็คือพร้อมกับการแข่งขันครั้งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ อะไรนะครับ
พร้อมกับการแข่งขันครั้งนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วครับการแข่งขัน DMD Sport Day นะครับผมสามารถมาได้ในวันที่ 30 สิงหาคมนี้นะครับ
เรื่องนึงค่ะ Pilot
Magic
Magic Lover ที่ปล่อยไป
3
อ๋อ 3M
ยังไงบ้าง
อุ๊ยรู้สึกว่าแบบดีใจมากๆเลยครับเมื่อกี้เพิ่งรีใน แพลตฟอร์มสีม่วงไปเลยครับ คือแบบดีใจมากๆเลยครับรู้สึกว่าเอ้ยแบบพี่ๆแบบให้ความรักแล้วก็แบบให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบพวกผมแบบก็มีความคาดหวังว่าแบบเฮ้ยอยากทำให้มันมาดีมากๆแล้วก็แบบอยากให้ทำตาม expectation ของพี่ๆทุกคนเลยครับ อยากให้แบบทำ Magic Lover ออกมาดีครับแล้วพี่ๆก็ได้ชื่นชม
รู้สึกแฟนๆหลายคนตั้งตารอมากๆเรา ความพร้อมเรายังไงบ้าง
โอ้ความพร้อมของผมครับตอนนี้อยู่ใน process ของการแบบ การ production อยู่แล้วกันครับผมในแบบ Magic Lover ครับแต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามได้เลยครับว่าในอนาคตจะเป็นยังไงครับผมผมเชื่อว่า Magic Lover มีพล็อตสนุกแน่นอนครับเพราะว่าแต่ละตัวละครนะครับมีความแตกต่างเหมือนกันมีความแตกต่างที่ สิ้นชิ้นเชิง สิ้นชั้นเชิง
เชิง
สิ้นชั้นเชิงนั่นเองนะครับ ครับผม
เห็นตอนนี้เราเป็นไวรัลใน Twitter เห็นไหมที่เป็น MV ใน MV เรื่องรักเพลงรักนี้
อ๋อ
ที่เป็นสมบัติของชาติรู้สึกไงบ้างหลายคนแบบชื่นชอบมากแค่2 นี้นะ
ตอนไหนนะครับ
ที่เราทำเหมือนที่เราโดนต่อยเหรอ
เอาด้วย
ท่านั้น
ใช่ไหมครับ
รู้สึกไงบ้างครับแฟนๆเอามาแชร์ทุกคนแบบชอบชื่นชอบ
ก็ขอบคุณนะครับที่ แบบชื่นชอบครับถึงคลิปนั้นผมอาจจะดูแบบมอมแมมก็ตาม ครับผม
เป็นมอมแมมที่หล่อนะ
ขอบคุณครับเป็นแบบสภาพที่ เพิ่งโดนทำร้ายมาเลยครับก็ ดีครับผมรู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่แบบพี่ๆทุกคนให้ความสนใจแล้วก็ให้ความรักแบบกับ ตัวละครคนนี้ครับผมแล้วก็ให้ความสนใจกับผมด้วย ก็จะทำแบบผลงานต่อๆไปให้ดีเลยครับผมก็จะพยายามเป็นเรื่องดีๆ หรือเรื่องหล่อๆในชีวิตพี่ๆทุกคนนะครับผม
เห็นว่าในอนาคตจะมีโปรเจกต์ร่วมกับ SoGolf ด้วย
อ่า
ยังไงบ้างครับ
ใช่แล้วครับผมก็ขอฝากติดตามเลยนะครับว่าในอนาคต SoGolf กับโทมัส จะมีอะไรให้พี่ๆติดตามครับ
แล้วน้องก้องจะมีโอกาสมาร่วมด้วยไหมครับ
และน้องก้องนะครับ ก็ไม่อยาก spoil ครับผม
ยังไง
โอ้พี่ถามขนาดนี้ผมว่า <laughs> มันก็หลุดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่ต้องเบรกเลย
โอเคครับฝากผลงานทิ้งท้ายนิดนึงครับ
ครับผมก็ขอฝากซีรีส์ของโทมัสก้องเนี่ยครับ ซึ่งออกมาแล้วครับนั่นก็คือกี่หมื่นฟ้า Your Sky Series นะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ที่iQIYI นะครับ เป็นแบบ Uncut Version และ YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับ แล้ว Pilot เพิ่ง reach 3M เลยนะครับผม นั่นก็คือ Magic Lover เลยนะครับ มีพี่เก่งน้ำปิง จิมมี่โอม และโทมัสก้องนะครับ ก็ขอฝากพ่อมดและมักโก้คนนี้ด้วยนะครับ และ ขอฝากติดตาม Unknown Lover ด้วยนะครับหรือเขาชื่ออันวานั่นเองนะครับ ผมเป็นซีรีส์ที่พลิกบทมากๆเลยครับ ก็พวกผมจะพยายามสู้ๆนะครับ แล้วก็ทำการบ้านเยอะๆนะครับผมเพื่อให้ ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาได้ดีที่สุดเลยครับ แล้วก็ในวันที่ 30 นี้นะครับ จะมี DMD Sports Day นั่นเองนะครับ ก็ขอให้พี่ๆฝากติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ ทั้ง 2 ทีมนะครับ Sunny Blue และ Pink Thunder ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาอินเสิร์ตก่อน
Welcome to Star Society.